Hello guys สวัสดีค่ะทุกคน เคยไหมคะ เวลาที่ฝรั่งถามว่า "How are you?" เอ๊ะไม่รู้ว่าจะตอบว่าอะไร ก็เลยอ่ะตอบ I'm fine ไปเลย รู้ไหมคะ เราไม่จำเป็นต้องตอบว่า I'm fine เสมอไปนะคะ ซึ่งคำว่า I'm fine เนี่ย มันมีวิธีตอบที่หลากหลายมากเลยนะคะอ่ะ มาดูอันแรกกันเลยค่ะ ถ้าเราจะบอกว่าฉันสบายดีมาก ฉันสบายดีมากๆ อย่างเงี้ย สามารถตอบได้ว่า Couldn't be better. Couldn't be better. หรือสามารถตอบสั้นๆไปเลยก็ได้นะคะว่า Great, great. และยังสามารถตอบได้อีกแบบหนึ่งนะคะ อย่างเช่น Awesome, awesome ก็ได้นะคะ และคำว่า fantastic, fantastic แบบนี้ไปเลยก็ได้ค่ะหรืออีกคำหนึ่งก็คือ pretty good, pretty good ถ้าเราจะบอกว่าก็โอเคนะ ก็เรื่อยๆ ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรดีขึ้น สามารถตอบได้ว่า Same as usual, same as usual หรืออีกคำหนึ่ง Same as always, same as always หรือจะตอบไปว่า I'm okay ไปเลยก็ได้นะคะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะบอกว่าไม่ค่อยสบายดีเท่าไหร่ ก็สามารถตอบได้ว่า Not so great, not so great หรือ Things could be better, things could be better หรือถ้ามันแย่มากๆ ก็บอกไปเลยว่า
Terrible, terrible.
แบบนี้ก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้เนาะ หากชอบสามารถกดไลค์กดแชร์วิดีโอได้เลยนะคะอ่ะก่อนจากกันก็มีอีกหนึ่งคำถามเช่นเคยนะคะ ถ้าครูถามว่า "How are things?" จะตอบว่ายังไงคะ ให้คอมเมนต์ตอบลงด้านล่างเลยนะคะ แล้วครูจะเข้าไปดูให้ทีละคนว่าตอบกันถูกหรือเปล่าสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย